เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้เป็นบ้านใหม่เลยครับ กับพื้นที่กว้างขวางถึงสองร้อยตารางวาเลยนะครับ ตัวบ้านหลังใหญ่ครับแล้วก็มีสองห้องนอนแบบใหญ่ๆด้วยครับมีหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องแต่งตัวนะครับมีหนึ่งห้องครัวมีห้องนั่งเล่นระเบียงรอบบ้านเลยไปนั่งรับลมชมวิว จิบกาแฟเช้าๆเย็นๆกันได้สบายๆ ที่ดินล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับมีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจนอยู่ในชุมชนครับ แต่บรรยากาศดีครับไม่แออัดไม่วุ่นวายแน่นอนเป็นทุ่งเกษตรโดยรอบครับมองกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาครับไม่อึดอัด ไกลโรงเรียนไกลวัดไกลชุมชนห่างจากตัวอำเภอเพียงแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้นเองตลาดเซเว่นปตท สถานีตำรวจโรงพัก ทุกอย่างครับอยู่ในแปดกิโลเมตรตรงนั้นเลยครับ ก็ตรงนั้นเป็นตลาดใหญ่ในตัวอำเภอครับห่างจากตัวบ้านแปดกิโลมีทุกอย่างในนั้นเลย ไม่ไกลแหล่งความเจริญครับหากินง่ายแต่ก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับตัวบ้านใช้วัสดุอย่างดีครับ ฉนวนกันความร้อนอย่างหนาเลยปูกระเบื้องระเบียงรอบบ้านด้วยท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีบ้านสวยบรรยากาศดีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆกันบรรยากาศในบ้านในรอบบ้านครับ แปลงนี้อยู่ตำบลหนองราชวัตรครับ อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดขายในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองบ้านใหม่เลยครับที่ดินสองร้อยตารางวา ใกล้ตัวอำเภอใกล้แหล่งชุมชนครับ ครับสำหรับท่านที่อยากได้บ้านสวยๆใหม่ๆครับ บรรยากาศดีไม่แออัดไม่วุ่นวาย แต่ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญครับหลังนี้น่าสนใจครับ บ้านสวยครับตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ